วันพุธที่ สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม ข้าพเจ้าบุญดีโชคดีก็นำพระปิดตาครับผมเนี่ย ให้ท่านได้ชมดูตรงนี้ครับผมนะครับ ข้าพเจ้าก็เช่าบูเช่าบูชาหาจากสนามพระเครื่องต่างๆครับผมนะ เนี่ยไปเดินดูเดินชมเนี่ยครับผมแล้วพอใจถูกใจแล้วก็ซื้อมาผมตรงนี้ครับผมนะ เนี่ยให้ท่านชมดู เนี่ยของเช่ามาหลักร้อยผมตรงนี้ครับผมนะข้าพเจ้าก็ดูไม่เป็นเป็นพระแท้หรือพระเก๊ครับผมนะ อืม คือดูยากครับผมนะอืม เป็นพระ ย้อนยุคหรือเปล่าก็ยังดีครับผมนะสมมติถ้าเป็นพระแท้ครับผมนะหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์เนี่ยย้อนยุคเนี้ย เนี่ยท่านชมดูครับผมด้านหน้าตรงนี้ครับผมนะข้างๆก่อนครับผมตรงนี้ เนี่ย นี่ครับผมนะท่านชมดูตรงนี้ก็สวยดีงามสวยงามดีข้าพเจ้าเลยเช่ามาตรงนี้ เนี่ยข้าพเจ้าเช่ามาทีละองค์แบบนี้ท่านชมดูตรงนี้ครับผมนะอันนี้ไม่ได้ฟรีมานะฮะ นี่เช่าบูชามาจากสนามพระเครื่องครับผมเนี่ย โอเคนะครับตรงนี้ท่านดูด้านหลังก่อน เนี่ยข้าพเจ้ารู้ไม่เป็นครับผมนะไม่ได้สายตรงตรงนี้ เซียนใหญ่ๆเช่ามาข้าพเจ้าดู YouTube ยังเก๊ผมเขาแก้วัดเครือวัลย์แบบนี้แต่เป็นรุ่นแรกนะผมนะเช่ามาแปดล้านเนี่ย จะปล่อยสิบยี่สิบสามสิบล้านตรงนี้ครับผมนะเออเห็นไหมยังพลาดเลยครับผมนะ ต้องแกะดูอย่างเดียวผมนะจะตลับทองเลี่ยมเพชรก็แล้วแต่ เนี่ยต้องแกะอย่างเดียวผมดูอย่างเดียว อืมไงท่านชมดูครับผมนะ ข้าพเจ้าถูกใจก็เช่ามาครับผมนะ เนี่ยท่านชมดูครับผมตรงนี้ เนี่ย พระพุทธศาสนาเป็นอย่างนี้ครับผมนะ เช่ามาหลายองค์ครับผมตรงนี้ ยังหาไม่เจอด้วยครับผมนะ จะไว้ที่หิ้งพระด้วยครับผมนะ แล้วก็เก็บไว้ที่ ตะกร้าด้วยครับผมนะคือไว้หิ้งพระบูชาตรงนี้ครับผมนะเนี่ยข้าพเจ้าเช่ามา อืมต้องไปรื้อดูใหม่หมดครับผมตรงนี้พระยังเหลือเยอะมากครับผมนะ ที่ยังไม่ได้ถ่ายทำเป็นร้อยองค์ครับผมสองร้อยองค์นู่นเนี่ย ท่านชมดูครับผมตรงนี้พระพุทธศาสนาของท่านเนี่ย ถ้าเป็นพระแท้นะสมมุตินะข้าพเจ้าคิดว่าข้าพอพอใจครับผมนะ ก็ชื่นชอบพระปิดตาอยู่แล้วตรงนี้ครับผมนะเนี่ย ย้อนยุคก็ยังดีครับผมนะ สิบยี่สิบสามสิบปีก็โอเคอ่ะ เนี่ยที่ข้าพเจ้ามาจุดส่งเนี่ยไว้บูชาเงี้ย ขายได้ก็ขายผมตรงนี้ครับผมนะอืม เนี่ยท่านชมดู ข้าพเจ้าเช่าจากสนามพระเครื่องไม่เคยเจอพระฟุกเลยครับผมนะ เออที่เช่ามาสักสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหรือว่า พันบาทเนี่ย จะขายได้เป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยแสนสองแสนสามแสนยิ่งดีครับผมนะหลักหมื่นหลายหมื่นยิ่งดีเนี่ยไม่เคยเจอเลยผมสักครั้งในชีวิต ข้าพเจ้าอยากมีโมเมนต์อย่างนี้บ้างครับผมนะเออ ซื้อหลักร้อยขายได้หลักหมื่นหลักแสนตรงนี้ เพราะในชีวิตข้าพเจ้าขายผ้าไม่ ไม่เกินแสนนี้ไม่เคยได้เลยผมได้แค่หลักหมื่นไม่กี่หมื่นเอง ที่ได้แพงที่สุดนะ ไม่มีเลยอะผมตรงนี้ ข้าพเจ้าอยากข้าพเจ้าก็ต้องการมีโอกาสแบบนี้มากครับผมนะเออ แต่พระที่บ้านคงไม่มีแล้วผมพระตกทอดมาที่ขายเป็นแสนไม่มีผมไม่เคยได้เลยตรงนี้ข้าพเจ้าเออต้องไปเช่าหาจากสนามเนี่ย งานประกวดต่างๆนะเออเช่าหลักร้อยหลักพันเนี่ยไปขายได้แสนก็โอ้โหถือว่าโชคดีมากผมนะ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ถ้าพี่ๆครูบาอาจารย์ทุกท่าน ถ้ารู้ก็บอกด้วยก็เป็นพระแท้หรือไม่แท้พระ รุ่นไหนครับผมนะ ย้อนยุคหรือเปล่า โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้ความรู้ครับสวัสดีครับ